ยาไม่สามารถรักษาได้ทุกโรค เพราะโรคแต่ละโรคเกิดจากเชื้อโรคที่แตกต่างกัน ตัวยาที่ใช้รักษาก็แตกต่างกันด้วย คนที่ชอบซื้อยาชุดมากินเวลาเจ็บป่วย ควรจะได้รู้ถึงโทษที่จะเกิดขึ้นตามมา นั่นก็คือระบบการทำงานของตับและไตถูกทำลาย กระดูกผุ ตัวบวม เป็นโรคกระเพาะ ซึ่งออกมาในลักษณะใดนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของยาที่เรากินเข้าไป เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้ทุกคนเลิกซื้อยาชุดตามร้านขายยากินเอง ให้ไปพบแพทย์เพื่อรักษาที่ถูกวิธี สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาพบกับคุณครูจุฑามาศไทยสุชาติ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะค่ะ เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาของเรื่องการพูดโน้มน้าวใจนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาเรื่องกันต่อไปนะคะ เราก็จะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการพูดโน้มน้าวใจนะคะ การพูดโน้มน้าวใจนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ มีจุดมุ่งหมายกี่ประการคะ ค่ะ จุดมุ่งหมายของการพูดโน้มน้าวใจนั้นมีอยู่ 4 ประการนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ประการแรกเลยนะคะ ก็เกิดความเชื่อและศรัทธานะคะ ประการที่ 2 ก็คือสร้างความประทับใจและเห็นความสำคัญนะคะ และประการที่ 3 ก็ปลุกใจให้เกิดความสำนึกและก็คล้อยตาม และสุดท้ายนะคะ ประการที่ 4 เลิกเชื่อหรือเลิกประพฤติในสิ่งที่เคยเชื่อหรือเคยปฏิบัตินะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะคะ จุดมุ่งหมายของการพูดโน้มน้าวใจกันนะคะ ค่ะ และก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรื่องต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูภาษาเพื่อการโน้มน้าวใจกันนะคะ ผู้โน้มน้าวใจควรใช้ภาษาที่มีน้ำเสียงในเชิงเสนอแนะนะคะ แล้วก็ขอร้องนะคะ วิงวอน แล้วก็เร้าใจ โดยคำนึงถึงจังหวะ และก็ความนุ่มนวลนะคะ ผู้พูดก็ต้องหาวิธีที่จะโน้มน้าวใจให้คนฟังเนี่ยให้เอนเอียงมาฝ่ายตนนะคะ แล้วก็ให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดศรัทธานะคะ ไม่ควรใช้คำพูดแล้วก็น้ำเสียงเด็ดขาด แล้วก็แข็งกระด้างนะคะ หรือกล่าวตรงไปตรงมาในเชิงตำหนิ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้น้ำเสียงในลักษณะของคำสั่ง นะคะ หรือการแสดงอำนาจ ถ้าในลักษณะการ ของการใช้คำสั่งหรือการแสดงอำนาจทำให้ผู้ฟังเนี่ยอาจจะเกิด การต่อต้านนะคะก็ไม่สนใจนะคะไม่สามารถที่จะ โน้มน้าวใจเขาได้นะคะอันนี้นะคะก็จะกระทบกระเทือนใจผู้รับสารนะคะหรือผู้ฟังนั่นเองก็ทำให้การโน้มน้าวใจเนี่ยไม่บรรลุตามต้องการนะคะอันนี้ก็เราจะต้องดูท่าทีนะคะดูว่าผู้รับสารเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างไรนะคะแล้วเราก็จะโน้มน้าวอย่างไรเราก็ใช้ภาษาอย่างไรนี้ให้เหมาะสมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็น้ำเสียงเป็นสิ่งสำคัญนะคะขอร้องวิงวอนเร้าใจนะคะ นะคะลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเราสามารถที่จะโน้มน้าวใจผู้อื่นได้นะคะได้มากดีทีเดียวเลยนะคะค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูถึงวิธีการพูดโน้มน้าวใจกันบ้างว่าวิธีการพูดโน้มน้าวใจนั้น มี อย่างไรบ้างนะคะ นะเราจะมีการเตรียมการอย่างไรนะคะ นะคะอันดับแรกเลยนะคะนักเรียนเราจะต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายในการพูดให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาเราก็ต้องมีการจัดลำดับเนื้อหาที่จะพูดนะคะ ว่าเราจะต้องการพูดอย่างไรเราต้องมีการเตรียมการและสุดท้ายนะคะก็คือวิธีการพูดนั่นเองนะคะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการพูดโน้มน้าวใจนั้น เรามีขั้นตอนที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ วิธีเตรียมการนะคะ ประการแรกเลยนะคะก็คือกำหนดจุดมุ่งหมายในการพูดให้ชัดเจนนะคะกำหนดจุดมุ่งหมายในการพูดให้ชัดเจนก็คือนักเรียนจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะให้ชี้เฉพาะว่าในการพูดครั้งนี้ต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือต้องการจะเชิญชวนให้ผู้ฟังกระทำการอย่างใดนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมเนื้อหาและวิธีการพูดให้สอดคล้องกับความต้องการนั้นนะคะอันนี้ก็คือการกำหนดจุดมุ่งหมายในการพูดให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ค่ะประการที่2นะคะคือประการต่อมาก็คือการจัดลำดับเนื้อหาที่จะพูดนะคะเนื้อหาที่จะพูดควรจัดวางให้เป็นระบบนะคะแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนเช่นเดียวกับวิธีการพูดแบบอื่นๆ แต่มีความพิเศษคือต้องมีบทนำนะคะบทนำจะพูดในลักษณะของการเรียกร้องและดึงดูดความสนใจนะคะเช่นนะคะเดี๋ยวครูจะ เกริ่นนำนะคะเป็นลักษณะของการเกริ่นนำหรือบทนำนะคะให้นักเรียนฟังนะคะ ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะดิฉันว่าดินที่ขาดป่า ฟ้าที่ขาดฝนคนที่ขาดใจ มีความหมายฉันใด การที่มนุษย์ขาดป่าไม้ก็มีความหมายฉันนั้น ป่าไม้จึงเป็นหัวใจของมนุษย์แต่ถ้าว่าวันนี้มนุษย์กำลังทำลายหัวใจนั้น นี่เราจะฆ่าตนเองใช่หรือไม่ นะคะอันนี้เป็นลักษณะของบทนำนะคะพูดในลักษณะของการเรียกร้องแล้วก็ดึงดูดความสนใจนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะนักเรียนควรจะเลือกเรื่องที่เกี่ยวข้องใกล้กับชีวิตความเป็นอยู่นะคะหรือเป็นประโยชน์ของผู้ฟังนะคะไม่ควรนำเรื่องที่อยู่ไกลตัวมาพูด ในการโน้มน้าวใจเพราะว่าอยู่ห่างความสนใจนะคะยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาร่วมกันของคนในสังคมเนี่ยนะคะก็จะยิ่งกระตุ้นให้ผู้ฟังเนี่ย ได้มากที่สุดเลยนะคะการพูดโน้มน้าวใจเนี่ยควรเริ่มจากการสร้างความสนใจนะคะนักเรียน แล้วก็ทำให้เห็นว่าเนี่ย เป็นความจำเป็นนะคะแล้วก็ให้ข้อแนะนำนะคะนักเรียนที่มองเห็นได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมนั่นเองนะคะสามารถปฏิบัติตามได้แล้วก็จบลงด้วยการขอร้องวิงวอนนะคะหรือเชิญชวนให้กระทำตามนะคะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะคะส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะและก็สุดท้ายนะคะนักเรียนจะเป็นบทสรุปนะคะบทสรุปนี้ก็คือเป็นการพูดปิดท้ายที่จะเน้นย้ำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิด เปลี่ยนความเชื่อนะคะเปลี่ยนทัศนคตินะคะโดยต้องไม่หลงประเด็นด้วยนะคะ ไม่หลงประเด็นที่เรากำหนดไว้นะคะลักษณะก็อาจจะจบด้วยคำประพันธ์หรือวาทะคำคมนะคะที่กินใจตราตรึงในใจของผู้ฟังนะคะคุณครูก็มี บทสรุปนะคะมาให้นักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ เช่นนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่อันเนี้ยเป็นลักษณะของบทสรุปนะคะลองฟังดูนะคะ ป่าไม้คือชีวิตโปรดอย่าคิดทำลายมาเถอะค่ะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือยุติการทำลายธรรมชาติหันหน้ามาช่วยรักษาพื้นดินน้ำและป่าไม้เพื่อเป็นสมบัติส่วนกลางที่ทุกชีวิตจะได้พึ่งพิงต่อไปวันนี้ดิฉันได้เริ่มลงมือปลูกป่าแล้วท่านล่ะคะเริ่มต้นหรือยังเห็นไหมคะจบบทสรุปเนี่ยจะจบด้วยการเป็นการตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามว่าตอนนี้เราเนี่ยได้ทำแล้วแล้วคุณน่ะทำแล้วหรือยังนะคะเห็นไหมล่ะคะเป็นบทสรุปที่ กินใจนะคะ อยากให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดคล้อยตามนะคะ ก็อาจจะ กระทำตามนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบทสรุปนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะคะ ประการที่ 3 การเตรียมการ ขั้นสุดท้ายนะคะ ใน ขั้นสุดท้ายนี้ก็คือเกี่ยวกับวิธีการพูดนะคะ เวลา นักเรียนจะเตรียมการเนี่ย นักเรียนก็ควรที่จะแสดงความกระตือรือร้นในการพูดนะคะ เวลาพูดก็พูดอย่างคล่องแคล่ว ไม่ติดขัด เพราะฉะนั้นการพูดอย่างคล่องแคล่วไม่ติดขัด นักเรียนก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เวลาพูดก็ต้องเน้นเสียงให้หนักแน่น จริงจัง แล้วก็ใช้การพูดในทำนองเชิญชวนนะคะ หรือวิงวอนนะคะ ให้ปฏิบัติตามมากกว่าการบังคับนะคะ แล้วก็การใช้สีหน้านะคะ สายตา ท่าทางที่จริงจังนะคะ แล้วก็มีเหตุผลที่สามารถจะจูงใจให้ผู้ฟังเนี่ยให้เชื่อถือแล้วก็คล้อยตามได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของวิธีการพูดนั่นเองค่ะ ค่ะ นะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเขียนพูดโน้มน้าวใจนะคะ เรื่องมาใช้กระดาษสองหน้ากันเถอะนะคะ อันนี้ก็ให้แสดงให้เห็นถึงว่า พูดเพื่อต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยใช้กระดาษสองหน้าเพื่อเป็นการประหยัดนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ กระดาษเป็นวัสดุที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เป็นวัสดุที่สิ้นเปลือง เพราะกระดาษทำมาจากต้นไม้ ถ้าเราใช้กระดาษอย่างไม่ประหยัดก็เท่ากับต้องตัดต้นไม้มาทำกระดาษมากขึ้น วันนี้หากเพื่อนๆสังเกตจะพบว่าเรามักนิยมเขียนกระดาษเพียงด้านเดียว เช่น เวลาทำรายงาน จดนั่น จดนี่ ซึ่งทำให้สิ้นเปลืองกระดาษมากขึ้น ถ้าเราหันมาใช้กระดาษให้ครบทั้งสองด้าน จะทำให้ใช้กระดาษได้คุ้มค่า ต้นไม้ก็ไม่ต้องถูกตัดมาก เราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อย ประหยัดเงินได้อีกด้วย เวลาเราเข้าเล่มรายงาน เล่มก็ไม่หนา ทำให้เย็บเข้าเล่มได้ง่าย ไม่เปลืองที่เก็บเพราะเล่มบาง เห็นไหมคะว่า การใช้กระดาษให้ครบสองหน้า มีประโยชน์มาก หันมาช่วยกันใช้กระดาษสองหน้ากันเถอะค่ะ เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเรา และประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ รณรงค์นะคะ หรือโน้มน้าวให้เราเนี่ยช่วยกันนะคะ ประหยัดแล้วก็ใช้กระดาษสองหน้านะคะ เราก็ไม่ต้องทำลายต้นไม้มากนะคะ แล้วก็ยังแถมประหยัดเงินได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่การเขียนโน้มน้าวใจนะคะ เป็นลักษณะของ มาให้รู้จักใช้ กระดาษแล้วก็ให้เห็นคุณค่านะคะของกระดาษนะคะ ว่า ถ้าเราใช้อย่างสิ้นเปลืองเราก็ทำให้ ต้นไม้ก็ถูกตัดเยอะแถมยังเปลืองเงินอีกนะคะเอาละค่ะ เรามาสรุปง่ายๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนของการพูดหรือเขียนโน้มน้าวใจนั่นเองนะคะ 1นะคะนำเข้าสู่เรื่องให้น่าสนใจนะคะ ประการที่2ชี้ให้เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะจำเป็นหรือบอกผลดีผลเสียนั่นเองค่ะ ประการที่3ให้ข้อแนะนำที่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สามารถปฏิบัติตามได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ จบลงด้วยการขอร้อง วิงวอน หรือเชิญชวนให้กระทำตามค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เกี่ยวกับการพูดโน้มน้าวใจนะคะค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ มาถามนักเรียนนะคะคำถามแรกนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ แล้วก็ตอบไปด้วยนะคะค่ะคำถามแรกเลยนะคะ ถ้าอยากให้มีสุขภาพและร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พวกเราควรหันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะค่ะ ข้อ1การใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ นะคะ 2. การใช้ภาษาเชิงขอร้อง 3. การใช้ภาษาเชิงวิงวอน 4. การใช้ภาษาเชิงเร้าใจเอาละค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ ลองดูคำถามสิคะว่า 1 2 3 4 คำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ ลองดูนะคะ ค่ะ คิดว่านักเรียนคงตอบกันได้นะคะ เพราะไม่ยากเลย คำตอบที่ถูกต้องคือคำตอบที่1 ก็คือการใช้ภาษาเชิงเสนอแนะนั่นเองค่ะ เรามาพบกับคำถามที่2เลยนะคะ ถามว่าใครเป็นผู้มีคุณธรรมในการโน้มน้าวใจมากที่สุดนะคะ 1. ขวัญบังคับให้สุดาซื้อสินค้าที่ตนเองจำหน่าย 2. นารีขอให้ธาดารับของจากที่ร้านไปช่วยจำหน่าย 3. เมธาสัญญากับชาวบ้านว่าถ้าได้รับเลือกตั้งจะสร้างถนนเข้าหมู่บ้าน 4. กรองแก้วเชิญชวนลูกค้าทดลองก่อนเพื่อซื้อสินค้าตามความพอใจ เอาละค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ วิเคราะห์ดีๆนะคะว่าใครเป็นผู้มีคุณธรรมในการโน้มน้าวใจมากที่สุด นะคะ คิดว่าคงตอบกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 4 กลองแก้วเชิญชวนลูกค้าทดลองก่อนเพื่อซื้อสินค้าตามความพอใจนะคะ มีใครถูกบ้างไหมคะ คนไหนถูกก็แสดงว่าเก่งมากเลยค่ะ ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะในชั่วโมงนี้นะคะถามว่าหลักสำคัญที่สุดในการโน้มน้าวใจนะคะคือข้อใดข้อ1นะคะการทำให้ผู้ถูกโน้มน้าวยอมที่จะทำโดยมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยน 2. การทำให้ผู้ถูกโน้มน้าวทำตามโดยมีกฎหมายบังคับ 3. การทำให้ผู้ถูกโน้มน้าวเชื่อและทำตาม 4. การทำให้ผู้ถูกโน้มน้าวปฏิบัติตนอย่างขอไปทีนะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะลองดูดีๆนะคะว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะเสร็จกันแล้วยังคะถ้าเสร็จแล้วนะคะเฉลยนะคะคำถาม นะคะคำตอบข้อนี้คือข้อ4นะคะ วิไม่ใช่ค่ะคำตอบข้อนี้คือข้อ3นะคะก็คือการทำให้ผู้ถูกโน้มน้าวเชื่อและทำตามนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันกี่ข้อคะไหนใครถูกทั้ง3ข้อเลยแสดงว่าเก่งมากเลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะจบกันในวันนี้นะคะคุณครูมีคำคมมาฝากนักเรียนนะคะครูนำมาจาก Facebook รือจะอ่านนะคะ ค่ะปัญญาทำให้คนมีอำนาจส่วนมารยาททำให้คนมีเสน่ห์ เสียน้ำหมึกให้กับการศึกษาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับความรัก มืดภายนอกเพราะขาดแสงไฟ มืดภายในเพราะขาดแสงปัญญา ระวังศัตรูมาในรูปญาติมิตรระวังยาพิษมาในรูปขนมหวาน หีบที่เต็มไปด้วยเงินทองดีไม่เท่าสมองที่เต็มไปด้วยความรู้ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ขอจบเรื่องเกี่ยวกับ ภาษาโน้มน้าวใจนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ส่วนในชั่วโมงหน้านะคะเราจะเจอกันอีก EP ที่ 23 นะคะ ในหัวข้อเรื่องการสื่อสารเพื่อการโน้มน้าวใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใน EP ที่ 23 นะคะ